เข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
วันนี้คุณเน่งก็มาไหว้ปู่
ไหว้ปู่ก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางกลับแล้วนะคะ
น้องเมย์คือเมื่อเช้านี่วิ่งคลิปทั้งวันเลย
ค่ะ
ก็เลยเดินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นั่งพักอยู่เตรียมตัวที่จะเดินทาง
ค่ะ ก็
ก็ผมก็มาขออนุญาตลาพ่อปู่นะแม่คำใส
ค่ะ
จ้า
พี่ปุ๊
ค่ะ
น้องเปรี้ยว พี่แอน
ค่ะ
เขา
ลุงไทย
เดินทางปลอดภัย
บอกว่าอย่าลา
บ้าน
เด้อพี่เน่งเด้อ
ป้าไทยบ้าน
ได้ยินไหม
แล้วก็ย่าชีขออนุญาตลาแล้วนะครับ
บอกว่าอย่าลาไปพักผ่อน
ค่ะ
อ๋อเออไปพัก
ก่อน
ไปพักผ่อน
ผ่อน
ไปพักผ่อนพาลูกพาเมียไปพักผ่อน
เดี๋ยวมาเนาะ จ้ะ
ครับผม
ไปคลอดไปคลอด
เดี๋ยวก็กลับมาลูกไปคลอด
ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆบ้านก็อยู่ที่นี่
อืม
ค่ะ
เนาะคือพูดแล้วขนลุกเลย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
เวลาพูดลาผมทุกขนลุก
นั่นแหละไม่ต้อง
ไม่
เพราะบ้านยังอยู่ที่นี่
ว่า
ไป
อยู่เลย
พักผ่อนไปพักผ่อนค่ะ
แหละมันแบบว่า
พักผ่อนไป
บางครั้งมันก็
ประมาณ
ครับ
อาจจะ แบบว่ามันกั้นน้ำตาไม่อยู่ก็บอกว่าไปมันมีสองบ้านนี่นะ
ครับ ไปพักผ่อน ใช่
ก็มีบ้านนี้บ้านเกิดด้วย
ครับ
ก็ต้องไปทำธุระแล้วก็ไปอยู่กับลูกกับเมีย
อ่า
ที่ว่ามีครอบครัวแล้วลูก
ได้ตัวน้อยก็พามาเล่นที่ลานปู่
เดี๋ยวจะมา
ครับ
ถือว่าเป็นลูกหลานปู่
วิ่งเล่นแถวนี้แหละ
ครับผม
เนาะ
อืม
จ้ะ
ก็คือหน้าที่การงานการเงินก็อยู่ตรงนู้นก็
ครับ
มาตรงนี้บ้างไปตรงนู้นบ้าง
ครับ
นั่นแหละ
ก็คือไปพักผ่อนนั่นแหละ
แม่ก็ แบบว่าดีใจแล้วก็ให้พรก็ให้ไม่ถูก
ครับ
มันอัดอั้นตันใจ
ครับ
<laughs> เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ ขอบคุณครับ
ทำงานกิจการใดๆก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ทั้งสองคนแล้วก็ลูกด้วย ก็เป็นสี่คนแล้ว
ครับ
ใช่เนาะ จ้า
หายาชีก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะพี่เหน่งก็ไปจุดธูปนะคะ
ก็ขอให้ หนึ่งกับน้องเมย์แล้วก็ลูกทั้งสอง
ก่อนเดินทาง
มีแต่ความเจริญ
มาลาปู่
ก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะแล้วก็การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้ลูกก็
ลา YouTube
สุขภาพแข็งแรงให้เป็นคนของแม่ให้เป็นคนในคนค่ะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้ะ
เขาบอก
ค่ะ
ไปไหว้ปู่ก่อน
ก่อนเกิดแล้ว
จ้ะ
นี่ค่ะ มาจุดธูป
เป็นคนดีไหว้ปู่
กราบปู่
จะกลับบ้าน
เอาโทรศัพท์ไหม
ขอบคุณครับ
นี่มาถ้ามาด้วยนะเนี่ย ก็จะ ขอพรปู่ก่อนเดินทาง
ขอพรปู่ก่อนทุกครั้ง
ปลอดภัยไร้กังวล
อ่ะกดหัวไว้
ปลอดภัยขาไปขากลับ จับมือจับมือ
จับมือ
กดหัวก่อนถ้าจะจับมือนะอย่าเพิ่งกดสิ
จับมือก่อนลูกจับมือมาจับมือมา
อากาศดีวันนี้
เขาจะจับมือแม่เขา
โอเค
เสียงลงหน่อยลูกถ้าจะอยู่ด้วยนะ ไปไปไกลๆ
อืม
สาธุสาธุสาธุ พ่อปู่ครับผมขอ ลากลับบ้านช่วงหนึ่งนะครับ ก็ไปดูแล ครอบครัว ก็ถ้าลูกคลอดแล้ว สุขภาพแข็งแรงทุกอย่างก็อยู่ตัวทุกอย่างก็จะกลับมานะครับ ก็ขอบคุณทุกอย่าง ที่ปกปักรักษาทั้งผมทั้งเมย์ ที่อยู่มาตลอดตั้งแต่อยู่กกอกจนถึงที่นี่ ก็ต้อง ขอลาชั่วคราวนะครับผมแล้วก็จะกลับมาเพราะว่าบ้านยังไงก็อยู่ที่นี่นะครับยังมีบ้านอยู่ที่นี่อยู่ ก็ต้อง ขอท่านปกปักรักษาครอบครัวผมต่อไป สาธุสาธุสาธุ
เอาถึงคลอดเลยเหรอลูก ถึงมา
ก็คลอดเสร็จนะครับ
โอ้โห
เดินทางปลอดภัยเด้อเด้อพี่เน่งเด้อ
ครับพี่แอนขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
จ้า
ของอะไรก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ
พี่แอนป้าไทยบ้านย่าชิพี่ปุ๊ก
ค่ะ
จ้า
อ่า
พี่พันธุ์
บอกน้องเมย์ด้วยเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
ย่าชิครับผม ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
โทษที
น้องหมาเดินทางไปยัง
ปลอดภัยค่ะโชคดีค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถแล้วครับ
อ๋อเอาไปรถน้องเมย์นี่นะหรือโอ้ไม่ได้ไปรถใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไปรถใหญ่
จ้ะ
ครับ
ไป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 หาแปร
เมื่อเช้าปากแปรเขามาลาพวกเรานะ
เหรอจริงเหรอ
ใช่ ใช่เนาะน้องยาชิ 3ตัวเราวันนี้ซึ้งใจมากเลย
อะไร
มันเหมือนมันรู้เนาะ
อาชีต้าชีต้าเขาไปนอนนะ
ใช่เหมือนเขารู้อ่ะ
นึกว่ามันจะรู้ว่าไม่ไปก่อนนะไปก่อนนะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวไปดูไปดู
อืม
ไป
ไปไปดู ไปดูขึ้นรถ
ซูก้าบอกก็ไปเฝ้าพ่อคุณ
ยังไม่เสร็จย่า
อ๋อยังไม่เสร็จยัง
ยังเหรอ
น่าจะต้องอีกหลายขั้นตอน
ไม่เสร็จอ๋อ โอ
อ๋อจ้ะ
ครับผม
เคค่ะ
ต้องหลายอย่างน่า
อ๋อจ้ะ
อ่า
จะอีก
นะ
ก็เอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นขึ้นรถไปแล้ว
นานอยู่ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เปรี้ยวไปละเด้อ ไปบุดลดอกเดี๋ยวกลับมา
<chuckles> จ้า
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 เพราะยังมีบ้านอยู่ที่นี่นะครับ
จ้า
จ้า
ยังมีบ้านอยู่ที่นี่ไปแค่ไปทำธุระ
ค่ะไปชั่วคราวไปชั่วคราวเดี๋ยวก็มา
ภารกิจชั่วคราวเฉยๆขอบคุณ
ไปอยู่กับครอบครัว
อยู่กับครอบครัว ก็นั่นแหละ
พ่อแม่ลูกแล้วก็พ่อเจ้าแม่เจ้าด้วย
ครับ ครับ อะไรก็ตามที่ผิดทางกายวาจาใจกับทุกคนก็ขอ
ค่ะขออภัยซึ่งกันและกันเด้อค่ะ
อโหสิกรรมซึ่งกันและกันวันนี้
จ้าจ้า
จ้า
จ้าไม่
เนาะ
ค่ะ
เป็นไรเพราะ
ค่ะ
มันผิดกันได้อยู่แล้วเนาะ
ว่า
อือฮึ
ผัวเมียยังกระทบกระทั่งกันลูก
ผัวเมีย ครับ
อันนี้ก็ธรรมดามันไม่ได้
ลูกแฝดผมก็เหมือนกันยังถีบกันไปถีบกันมาอยู่
อย่า
<laughs>
จ้า
เขาก็ยัง
ค่ะ
ใช่
ชกมวยกันอยู่
ครับ
จ้า
อืม
สิ่งที่ผมยังเห็นก็คือมีแต่มิตรภาพดีๆนั่นแหละนะครับผมทุกอย่าง
จ้า
ก็ เมื่อคืนนี้แม่ก็คิดมาก็ร้องไห้
ครับ
อ้าวแม่น้ำใสน้ำตาไหลแล้วพี่น้อง
เพราะว่า ตอนนั้นน่ะ เราอยู่กันหลายคนเนาะ ถ้าไม่มีกับข้าวแม่ก็ปั้นข้าวสีข้าวแล้วก็
อืม
หนิงก็บอกว่าแม่ผมจะไปให้น้องเมย์
อืม
แม่ซึ้งใจมากเลยว่าคู่นี้รักกันแท้ แต่ขอให้กันไปตลอด ชีวิตขอให้ราบรื่นอย่าได้มีอะไรมา
อ้าวย่าชี้อย่าร้องสิย่าชี้
จ้าก็ขอให้
<laughs>
ลูก
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ครับครับ คิดถึงแม่คำใสนะ
นะจ๊ะ
พอฟื้นผม
บอกเมย์ด้วย
ไปนะ
อ้าวแม่คำใสทำให้เราน้ำตาไหลแล้วพี่น้อง
อาจ้า
อืม
โอ้ขอบคุณนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กอดกันก่อนลานะคะ
ครับผม อ้าวเสือเสือ
กอดลุงพันธุ์กอดลุงพันธุ์แล้วโอ้ยกอดลุงพันธุ์น้อง
อ่า
เออ
หักแพงกันที่
คือเรา
ปกติว่ามันเก่ามันเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ
ลุงพันธุ์เจ้าอย่าให้ดิลุงพันธุ์
โอ้ยาชี
โอ้ย
ผมรักยาชีมากนะรักรักรักมากรักคำใส
<laughs>
เพราะเป็นผู้อาวุโส ทุกครั้งเลยเวลาที่นึกถึงกกอก
เอ๊ะทำ
วันแรก
แล้วเราก็อยู่กัน
ไมอยู่ๆเราน้ำตาไหลล่ะ
วันแรกวันแรกเนี้ยผมก็จะนึกถึงย่าอาชีมัน
อืม
ถ้าผมไม่ได้รับความเมตตาเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าตอนแรกผมนึกถึงกกอกผมก็ยังนึกถึงคนที่นั่นไม่ออกเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยย่าอาชีเขาก็ดูแลตอนนั้นอะหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ ที่นั่น
ก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า ตัดสินใจที่จะไปอยู่กกอก นะตอนนั้นอะส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ยิ่ง นิสัยคนที่กกอกหลายๆอย่างดูแลผม
ก็กอดลาทั้งน้ำตานะคะ FC นะพี่เหน่งก็เดินทางขอให้พี่เหน่งเดินทางปลอดภัยนะคะ
ก็แม่ออฟ แม่ออฟก็พูดไม่หยุดแม่ออฟก็พูดไม่ได้
น้องเมย์นะคะคลอดลูกอย่างปลอดภัยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าทุกคนน่ะ